Record อยู่
สวัสดีครับวันนี้วันเกิดคุณณัฐนนท์นะครับเราก็พามานะครับกินพิซซ่าญี่ปุ่นนะครับเข้ามากินแบบงงๆนะครับแต่พอเราก็จะได้กินอย่างสมใจนะครับ
ดูเมนูหน้าร้าน
นี่นะครับกล้องตามลงมาที่ดูนี่เลยครับนี่ครับหน้าตาพิซซ่าญี่ปุ่นนะครับ พอดีผมเลือกว่าข้างบนมันมีเส้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยว นี่นะครับเป็นไงครับหน้าตาน่ากินไหมครับ แล้วก็กล้องแพนรับที่หน้าขึ้นมาครับ เดี๋ยวต่อไปจะเป็นการพลิกนะครับพลิกนะครับเดี๋ยวไปดูนะครับกล้องไปหลังไปหน่อยนะครับ จะได้เห็นภาพกว้าง
ระวังแก้วเบียร์นะครับ
ครับระวังแก้วเบียร์นะครับเดี๋ยวผมเอาแก้วเบียร์กระเถิบก่อน
ตอนแรกอะทำไม่เป็นหรอกครับ พนักงานทำให้ครับ
เอานะครับ 1 2 3
เอามาแล้วงงๆ สาม โอ้ยเอาใหม่ อีกให้อีกครั้งหนึ่ง
1 2 3
สองสาม โอ้ยน่ากินอะไรเช่นนี้ เหมือนไข่เจียวบ้านเราหรือน้ำปลาพริกป่นราดซะ ไม่ใช่ มันคือพิซซ่าญี่ปุ่นทำเอง
พิซซ่าญี่ปุ่นครับ
ที่ต้องทำเอง
เข้ามาในร้านแล้วเขาก็มีเป็นแพ็คครับอ่ะ
ส่วนผสมมี
ส่วนผสมมีอะไรมั่งอ่ะ
เส้นบะหมี่
มันมี
มีบะหมี่
มีเส้นอูด้ง
มีบะหมี่แล้วก็มีเนี่ย
ใส่หมูมีกุ้ง
มีผัก
มีพวกครีมเติมอ่ะแพนทางนู้นครับให้เห็นหน้าน้องผู้หญิงที่ทำให้ เห็นหน้าตาร้าน
อืม เห็นน้องผู้หญิงไหมคะน้องผู้หญิงที่เคาน์เตอร์เนี่ยค่ะ
ร้านเราก็เป็นอย่างนี้นะครับที่เรามา
น้องผู้หญิงที่เคาน์เตอร์ค่ะ
เดี๋ยวเข้ามาเลยครับกันเรื่อยๆ
น้องคนนี้แหละค่ะทำให้เป็นคนเกาหลีค่ะแต่อยู่ในญี่ปุ่น6 เดือน